สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game ลางตาย Tower Defense หรือ game Wild rails tower defense นะฮะตอนนี้อัปเดตแล้วนะทุกคนเป็นอัปเดตอียิปต์อีเวนนะทุกคนเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเออเขาเรียกอะไรนะ Battle Pass ของอียิปต์นะทุกคนจะได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่เราจะต้องเขาเรียกอะไรนะปลดล็อกไปเรื่อยในการทำ quest นะทุกคนนี่ฮะมีธงมีทองอะไรด้วย เป็น Ancient Crate นะทุกคนอ่าแล้วมี shop มานะเป็นกล่องนี่ฮะทุกคนเป็นอะไรเนี่ย เป็นตัวมัมมี่อ่าแล้วก็เป็น camel นะฮะ เป็นไอตัวแบบอูฐนะ เฮ้ย อูฐถือปืนนะ <laughs> อย่างฮาแต่ละตัว อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เออ camel base นะทุกคนเป็นฐานนะ ฐานของของไอพวกอูฐนะทุกคน ได้ตังค์ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยมีเลือดออกมาด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะตัวนี้แล้วตอนนี้ก็เป็นเออเป็นฟาโรนะทุกคน ฟาโรตีเป็น โอ อี โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้คือ part นะครับ อันนี้ก็เป็น mission นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องสุ่มนี้ก่อนนะครับทุกคน ได้หนึ่งครั้งต่อรอบนะทุกคนหนึ่งวันนะครับ หมุนติ้ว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 ได้อะไรเนี่ย ได้เป็นเหมือนทรายนะทุกคน เฮ้ย ผมได้ทรายครับทุกคน <laughs> งานนี้เราก็มาสุ่มนี้นะครับ กล่องอียิปต์ได้เลยนะเนี่ย นะครับผมกดเลยปรับซื้อหนึ่งกล่องอียิปต์นะครับ ซื้อมาแล้ว เอ้ยแป๊บนึงนะเพิ่งสังเกตมันมีตัวระดับพิเศษด้วยนะเนี่ย ใช้หนึ่งหมื่นทรายในการแลกมาแต่หมดไปแล้วนะครับทุกคน โอ้ไม่น่าเชื่อหมดไวจังเลยเนี่ย ยังไม่ทันแรกเลยนะ เป็นตัวระดับทองคำนะทุกคน โอเคนี่ฮะได้กล่องมาแล้วเป็น Ancient Crate นะทุกคนเปิดเลยปรับ โอ้โห ได้เป็นมัมมี่มานะครับ โอเค มัมมี่ damage เท่าไหร่เนี่ย damage สิบหกไปจนถึงร้อยห้าสิบนะฮะ เป็น เอ แอล อี นะ ผมก็จะมาแทนตัวไหนดี เอามาแทนตัวไหนดีเนี่ย เอ่อเอามาแทน farmer ละกัน farmer อ่ะ farmer ไม่ต้องใช้หรอกทุกคน เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยได้เงินเยอะนะครับ โอเค เราอันนี้ละ เดี๋ยวเราไปลงอียิปต์เลยดีกว่าทุกคน อ่า มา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 อียิปต์ mode let's go นี่มีคนบอก เอฟ ซี นะ ผมก็เลยจะมาเล่นกับ เอฟ ซี นะทุกคนเขาบอก เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเราลองขอของฟรี เอฟ ซี ดูนะครับ มีมีของฟรีให้พี่ไหม <laughs> มีของมีตัวให้พี่ไหม โอเคครับ เราจะมาขอของฟรีจากเด็กๆกันนะครับทุกคน <laughs> เป็นไงทุกคนบอกแล้วครับ เรานะ ช่องเราคือคอนเซปต์ก็คือขอตัวฟรีนะทุกคนนะฮะ ไม่ปิดบังนะ ไม่แอบอ้างนะครับ มีครับพี่ อุ้ยขอ อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณครับที่ให้ เป็นไงครับ เรามัดมือชกเลยครับ ผมทุกคน อ่า รับเลยรับเลย ดูที่เขาจะให้อะไรเรานะทุกคน ก็เป็นของคุณน้อง โอ้ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับตัวละครฟรีนะทุกคนนะฮะ เอาหมดครับ ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามนะฮะ เอาหมดฮะเขาให้ตัวอะไรพี่ๆเอาหมดครับ ไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะฮะ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ เยี่ยมยอดครับทุกคน โอ้แป๊บนึงนะ เราโอ้โห ผมจะให้ตัวนี้สักหน่อยไว้ลืมไปเลย อ่า คนนี้ คนนี้ คนนี้ใช่มาดิ ดูซิเขาให้อะไรนะฮะทุกคน ก่อนเราจะไปลุยกันนะฮะ โอ้ เป็นตัว camel นะทุกคน อู้ คนนี้โหดจังเนี่ย อืมเขาให้เราเหรอ เอาว่ะเขาให้จริง ๆ นี่ก็ตึงนะเนี่ย ทุกคนไม่ธรรมดานะครับ ว้าวเขาให้โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม โอ้โหน้องฟูโน่นะฮะ โอ้โห ไปเล่นกันดีกว่าทุกคน โอ้โห น้องชายเขาให้ของตึงจังเลย เย้ ได้ของฟรี ขอบคุณมากครับ โอ้ มีคนให้ของเต็มเลยเว้ย โอ้โห ดูฮะ สรุปคลิปนี้กลายเป็นคลิปได้ของฟรีทุกคน <laughs> โอ้ ขอบคุณมากครับ เย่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 มาเดี๋ยวเรามาเล่นกับเด็กๆกันดีกว่านะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่สนับสนุนนะทุกคน เดี๋ยว map นี้ถ้าเกิดผมโหดๆเมื่อไหร่ผมก็จะทำคลิปแจกตัวละครเหมือน map อื่นนะครับ แต่ map นี้ขออะไรเรียกอะไรนะ เรียกรับของฟรีก่อนนะตอนนี้นะฮะ เพราะว่าของยังกากอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอานี้ออกให้หมดก่อน แล้วก็เป็นใส่ตัวมัมมี่ลงไป อันนี้เป็นตัวหมาเจด หมาเจดอันนี้ดีไหม อืม ผมว่าเอาเป็นตัวนี้เจดแวมไพร์ก่อนละกัน แล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเงิน แล้วก็รถไฟมา โอเค แล้วก็เอาเป็นตัวไหนดี อืม ฮิวเลนจ์ มันเป็น อันนี้ฮิวเลนคืออะไรอ่ะ มันเอาเอาไปทำอะไรได้วะฮิวเลนเนี่ย ผมคิดว่าผมเอาเป็นอันนี้ดีกว่า อืม เอาฮิวเลนแล้วกัน ลองมาดูดีว่ามันทำอะไรได้นะครับ โอเค ไปกันเลยทุกคน เฮ้ย มีคนจะ trade มาอีกแล้วเว้ย อ่า เดี๋ยวไปดูก่อนนะ โอ้ ขอบคุณมากครับ พี่มีแล้ว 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 ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มาเรามาเล่นกันดีกว่าเด็กๆ ไปกันเลย กดห้าไปเลยครับปาร์ตี้นะฮะ let's go let's go let's go โอ้ มาแล้วทุกคน ครบห้าคนแล้วนะครับ โอเค เรามาอยู่ในเกมทุกคนตอนนี้นะครับ มา เริ่มแรกก็ต้องวางตัวละครก่อนเลยนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน มัมมี่ เอ้ย แป๊บนึงนะ มัมมี่วางไม่ได้ เงินไม่พออ่ะ เออ แล้วไอ้ตรงดูเงินนี่มันดูยากมากเลยนะ มันแบบสีมันแบบ มันดูยากอ่ะทุกคน สีคือดูยากจัดๆเลยอ่ะ โอ้โห นี่ฮะ มัน มันจะเข้ามาตรงนี้เหรอเนี่ย ปึ๊บ อ่า นี่แหละฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราวางเป็นอูฐนะทุกคน ป๊าบ วางลงไปฐานอูฐ ว้าว แล้วก็ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ โอ้ มีหมา หมาติดปืน <laughs> ตลกอ่ะ หมาติดปืนเท่ดี อ่า นี่ฮะ ปึ๊บ วางลงไป มัมมี่ครับ มัมมี่โกงจริง มัมมี่โกงจัดๆ อ่า โอเค อันนี้ cooldown คือเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ มันจะปล่อยอูฐออกมานะ เป็นฐานนะครับ ว้าว อัปเกรดไป รัวๆครับ รัวๆ แล้วก็เดี๋ยววางรถไฟดีกว่า ปูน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  รถไฟมาแล้ว ไหนรถไฟ ไหนรถไฟ มาหน่อยสิรถไฟ โอเค กินนี่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราวางอูฐไปเพิ่มนะครับ เราต้องวางอูฐเยอะๆนะฮะ อ๋อ วางได้แค่สามตัวนะสำหรับฐานอูฐนะครับ โอเค ไม่งั้นมันโกงไปเนาะ ไม่งั้นมันโกงไปนะฮะ ถ้าเกิดวางได้เยอะเกินไปมันจะโกงเกินไปนะหูครับ เป็นสี่ สี่พันแล้วนะครับ แพงเหมือนกันนะเนี่ย แต่การมันอูฐน้อย เราต้องวางของอูฐไปเยอะๆนะ แล้วก็อันนี้คือไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยอะไหนรถไฟอะอยากเห็นรถไฟอะไหนรถไฟอะไม่เห็นมีรถไฟอะไรเลยอะใครพิมพ์อะไรบ้างเนี่ย ตอนเย็นพี่ไลฟ์ไหมครับ ไลฟ์ทุกวันจ้า เดี๋ยวบอกคนเด็กๆก่อนนะ ไลฟ์ทุกวันนะฮะ ไลฟ์ทุกวัน สิบแปดนาฬิกานะฮะ ผมไลฟ์ทุกวันเลยนะทุกคนมาดูกันได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนะฮะ Live ทุกวันอ่ะพิมพ์ใหม่นะมันอันนี้มันแจ้งเตือนปิดไปเมื่อกี้ มันกันคนแบบว่าโปรโมทช่องมั้งนะฮะสำหรับ Roblox นะครับ โอเคอัปเกรดไปฐานอูฐเก่งมากฐานอูฐเก่งมากนะเนี่ย ฐานอูฐถือว่าดีอยู่นะเนี่ยทุกคนเออไม่ธรรมดานะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตัวละครนะทุกคนอุ้ยตรงด้านหน้านี่โอ้โห มอมมี่เต็มไปหมดเลยอ่ะมอมมี่อ่ะ นี่วางตัวนี้ลงไปจึ๊บ อัปเกรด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  เอ้าเราแพ้ได้ไงอ่ะ What the hell แพ้เฉยเลยทุกคน แบบนี้ต้องเอาใหม่นะฮะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พ่ายแพ้เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นแทนนะฮะอู้แต่เราได้รถไฟมานี่รถไฟเท่มากเลยเนี่ยแต่มีตั้งสองหมื่นตัวแล้วเหรอเนี่ย โอเคเอาใหม่นะฮะเมื่อกี้อาจจะพลาดนิดนึงอุ้ยน้องเขาจะให้ตัวอะไรเอ่ยเขาเทียมมาอีกแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยครับน้องพี่มีแล้วเหมือนกันน้องพี่มีแล้วเหมือนกัน นี่พี่มีแล้วเหมือนกันน้องชาย โอ้โอ้อันนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มีเอาดิครับอันนี้ ตัวกระต่ายยังไม่มีนะฮะเอาอยู่แล้วฮะตัวกระต่ายนะฮะ อ้าวนึกว่าเขาจะให้ อะโธ่ตกใจหมดนึกว่าจะให้บิดไปซะแล้ว มาเราไม่เล่นกันต่อดีกว่านะทุกคน let's go มาใครเล่นกันมาด้วยกันได้เลยนะฮะ เข้ามาได้เลย เตรียมตัวลุยเตรียมตัวลุย โอ้ยังไวฮะยังไวฮะเด็กๆยังไวครับ มาครั้งนี้แก้ตัวใหม่นะทุกคนเมื่อกี้พลาดนิดหน่อยนะครับอือดันแพ้ได้ซะงั้น อันตรายนะด่านพวกนี้อันตรายนะครับต้องเอาใหม่นะต้องเอาใหม่ สู้ยากสู้ยากมันออกมาจากพีระมิดเอง ผมชอบ map เขานะ map เขาทำดูดีนะฮะ โอเค skip wave ไป skip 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 อ่า เดี๋ยวผมจะวางตัวนี้เลยฐานอูฐนะห้าร้อยห้าสิบนะครับเก็บเงินก่อนรอไปก่อนตอนนี้ เก็บเงินรออย่างเดียวตอนนี้นะฮะ แล้วมีสี่ร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อ่ารอก่อน skip เลยดิไม่ skip อ่ะทีม skip เลยทีมขอร้อง จะได้วางฐานอูฐนะฮะ โอเค วางฐานอูฐไม่ได้อะไรอะเงินไม่พออีกแล้วอ่ะ อือวางวางตัวนี้ก็ได้ วางตัวนี้ไปก่อนนะโอ้โหโอ้โหตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่เลยอ่ะ โจมตีไปโจมตีไป เอ่มตัวเงินเราเขาไม่ skip อ่ะ skip เถอะนะ skip เถอะขอร้อง skip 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 เถอะจะได้มีเงินใช้จ่ายสักทีโอเคนี่ครับมาแล้วครับเงินใช้จ่ายนะฮะวางก่อนเลยปึ๊บฐานตรงนี้วางหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะผมจะวางสามทางแล้วกันนะครับ จะได้ป้องกันได้สามทางนะครับโอเคจึ๊บจึ๊บอ่านี่ฮะจะได้ออกมาสามทางไปเลย ส่วนตัวนี้ก็วางเป็นนี่ตัวนี้ละกันแวมไพร์ของเราเจ็ดแวมไพร์ฟันมันเจ็ดแวมไพร์เรา ตีแรงมากเจ็ดแวมไพร์เรานะฮะ อัปเกรดไป อัปเกรดฐานรัวๆอ่า ปึ๊บ มีคน donate ให้เงินให้เราเว้ย สวยดีครับงานนี้ จะได้อัปเกรดฐานได้ง่ายๆหน่อย โอเค ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ โอ้ย แหลกแหลกแหลกอย่างนี้นึงนะฮะทุกคน อัปเกรดตรงนี้เพิ่ม กดเพิ่มก่อน กดเพิ่มไม่ได้ เงินไม่พอ มาแล้ว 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 อ่า อัปเกรดไป เอ้ย อัปเกรดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ลืมไปว่ามันเงินมันต้องใช้ตั้งสี่พันอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราวางตัวนี้รถไฟก่อนละกันเนาะ ปูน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 ฉึกกระชักฉึกกระชัก โอเค รถไฟวางได้กี่ตัวเอ่ย มาดูกันนะครับ วางสามทางไปเลยนะฮะ อ๋อ วางได้แค่สองตัว โอเค รถไฟนะวางสองตัวเท่านั้น ไม่งั้นจะโกงไปนะฮะ เข้าใจได้ โอเค มา อันนี้คือดีมากเลยนะ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งเลือดฐานนะทุกคน แบบแข็งแกร่งมากตัวนี้นะครับ คาเมลเบสนี่เก่งมากนะฮะ เหมาะแก่การใช้งานสุดๆ โอ้โห นี่ฮะลูกน้องเราออกไปเต็มเลย นี่ด้านหน้าด้านหน้านี้ต้องวางตัวละครหน่อยละกัน ปุ๊บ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 มัมมี่ โอ้ นี่เป็นตัว survival นะฮะ survival list เก่งนะเนี่ย ฟันคอขาดบาดตายหมด โอเค เราขายตัวละครทิ้งเลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะ แต่ละคนเขาแข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับ เอ้ยแต่พูดถึงเราต้องมีหน่อยสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าจะได้ฟาร์มเงินได้นะครับ เอาเป็นนี่ฮะ เจดแวมไพร์นะ เจดแวมไพร์จ้วงจ้วงมันเจดแวมไพร์ โอเค เจดแวมไพร์จ้วงจ้วงเข้าไปนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเกรดฐานไปนะครับ เพื่อเราจะได้เงินเยอะๆนะฮะ มีเงินเยอะๆจะได้ใช้จ่ายได้สบายๆหน่อยนิดนึงนะครับทุกคน โอเค ฆ่ามันได้หมดเลย monster อ่า ผมว่านะ เจดแวมไพร์ไม่ค่อยเก่งเลยทุกคน เพราะว่ามันมันไม่ตี เอ โอ อี อ่ะ มันต้องแบบตัวตี เอ โอ อี ถึงจะแบบสู้โหดนะทุกคน ไม่งั้นมันไม่ไหวนะ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดนี้ดีกว่า ปึ๊บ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  เออ แล้วคุณหมอทำอะไรได้คุณหมอเนี่ย คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอครับ มันทำอะไรได้บ้างคุณหมออยากรู้ ฮิวก็คือฮิวตัวอะไร ฮิวฐานอะไรเงี้ยหรอ ถ้าเกิดฮิวฐานก็โอ้ก็ดีอยู่แล้วมั้ง โอเค นี่เลือดสองร้อยเอ้ยสองหมื่นเลยเนี่ย นี่ไงรถรถมาแล้ว รถไฟมาแล้ว รถไฟปูนปูนจิกกระชักจิกกระชัก ปูนปูนชักกระชึกชักกระชึกนะฮะ รถไฟของเรา รถไฟดรัมเมเยอร์หมาปงหมาป่ามาเต็มไปหมดเลย โอเค นี่ฮะ ลุยเขาลุยเขาลุยเขาไป อ่าครับทีนี้ด้วยปั๊บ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 ตันไปอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ฝั่งนี้ อุ้ยนี่มันเป็นมัมมี่ร่างดาบทองนะครับ มัมมี่ร่างดาบทองโคตรเท่ เดี๋ยวเราอัปเกรดแวมไพร์ก่อนนะฮะ แวมไพร์ของเราเป็นไงบ้าง ปึ๊บ อัปเกรดแล้วอีกหนึ่งตัว แวมไพร์จ้วงมันแวมไพร์ แต่เสียดายแวมไพร์ไม่ค่อยเก่งแล้วนะ เสียใจมากเลยแวมไพร์เรา รู้งี้เอาตัวอื่นมาแทนดีกว่านะครับ แวมไพร์กลายเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งซะแล้ว เพราะมันไม่ตี เอ โอ อี นะฮะ ก็เลยสู้ใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับเก็บไปก่อนละกันตอนนี้ เพราะว่าไม่มีตัวละครใช้นะครับ โอเค แล้วก็นี่วางแวมวางมัมมี่ไป มัมมี่ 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 อ่า นี่ฮะ มัมมี่ร่างดาบทอง ดาบเปลี่ยนสีได้ โคตรเท่เลย หมาป่าออกมาแล้ว หมาป่ารอปันหอน อ่า แล้วก็ตรงนี้ วางไป จึ๊บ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  ตรงนี้ด้วย โอเค นี่ฮะ พวกทหารทะเลทรายตายซะเถอะ ฟันมันฟันมัน เออคูณสองไปเลย ไงก็ไงก็จะไม่ไหวอยู่แล้วล่ะเออ คูณสองไปเลยนะทุกคน อย่าไปกลัวมัน ลุยลุยลุย อืม โอ้โห เจ็ด เจ็ดแวมไพร์เราแบบหน้าตาแบบดูดีนะ แต่เสียดายมันไม่ค่อยเก่งแล้วตอนนี้นะ ฝีมือคือแบบไม่เก่งเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ส่วนมันปังปังอือหือจะตายจะตาย โดนหมาป่าชนเป็นไงล่ะ เจ็ดบุ๊บฆ่ามัน นี่แล้วก็คาเมลนะฮะ <laughs> ชอบคาเมลชอบชอบ feel like คาเมลมากเลยแบบมันดูตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยดีนะฮะ โอ้ยชนไม่ตายเว้ย เออสวยตายไปละ อ้าวแพ้ได้ไงวะ What the hell แพ้ได้ไงอะอยากจะรู้ โอ้แพ้เฉยเลยทุกคนดูสิ โอเค โดยรวมเป็นไงบ้างครับสำหรับอัปเดตใหม่นะทุกคนก็เป็นอัปเดตเพิ่ม part มาแล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวสุ่มมานะครับ นี่ฮะ มีทั้งแกะมีทั้งอะไร <laughs> ตัวละครใหม่ๆเต็มไปหมดเลยทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะขอบคุณทุกคนที่ให้ตัวละครพี่พีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันจ้า